พานขันหมากในงานแต่งแบบไทยมีอะไรบ้าง พานขันหมากมีขันหมากเอกและขันหมากโทค่ะ กลุ่มพานขันหมากเอกประกอบด้วย พานหัวคอคาง หรือบางท้องถิ่นเรียกว่าเอกโทตรี พานธูปเทียนแพใช้ในการไหว้ผู้ใหญ่ พานสินสอด พานทองมั่น พานแหวนมั่น นี่คือกลุ่มพานของขันหมากเอกค่ะ มีแค่เพียงกลุ่มพานขันหมากเอกก็สามารถไปสู่ขอลูกสาวบ้านไหนก็ได้ หากแต่จะให้สมบูรณ์ต้องมีพานขันหมากโท ขันหมากโท เป็นขันหมากบริวารของขันหมากเอก จะมีตั้งแต่พานที่จัดวางขนมมงคล ขนมเปี๊ยะ พานผลไม้มงคล ปัจจุบันมีการปรับประยุกต์เป็นตะกร้าเพื่อให้ง่ายกับการถือ บางท้องถิ่นจะมีเครื่องเซ่นไหว้บรรพบุรุษ เป็นไก่ควักด้ำพร้อมกับเหล้าขาวเพิ่มเติมมา ด้านต้นกล้วยต้นอ้อย สื่อถึงคู่บ่าวสาวทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้ต้นกล้วยยังหมายถึงให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง โดยหลังจากเสร็จพิธีบ่าวสาวจะนำต้นกล้วยไปปลูกไว้ที่บ้าน บางท้องถิ่นจะจัดพานหมากพลูเพิ่มเติมเรียกว่าพานเชี่ยนเท่า เคลื่อนไปในขบวนด้วย หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด